หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ต้องบอกว่าผมยังอารมณ์ค้างไม่หายกับเกมเสมอเอเวอร์ตัน สามต่อสาม แต่มันผ่านไปแล้วครับรวบรวมสมาธิกันใหม่ ลุยกันในเกมต่อไป วันนี้มีพรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพแมนยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมมาฝากกัน รวมถึงข่าวสารรอบรั้วผีแดงอื่นๆ สามารถติดตามพวกเราเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับ และต้องอย่าพลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มที่พรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ ห้า แมนยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมแข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ด คือวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์เวลาตีสองครึ่งถ่ายทอดสดทาง บี อิน สปอร์ต ผลภาพผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย รวมถึงเพจดูบอลกับแนทพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเสมอเอเวอร์ตันแบบน่าเสียดายทำแต้มหล่นไป สอง คะแนน เวสต์แฮม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเสมอฟูลแลม ศูนย์ต่อศูนย์ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดแมนยูไนเต็ดชนะ สอง เกม เสมอกัน หนึ่ง เกม แล้วก็เวสต์แฮมชนะ สอง เกม ครั้งล่าสุดที่ดวลกันเกิดขึ้นต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วยูไนเต็ดบุกไปชนะทีมขุนค้อนที่ลอนดอนสเตเดียม สามต่อหนึ่ง จากประตูของปอล ป็อกบา เมสันกรีนวูด และมาคัส แรดฟอร์ด เกตและรู้ก่อนเกมมาฝากแฟนเพจและช anel แมนยูสู้ตาย เอฟ เอ คัพซีซั่นนี้นั้นปีศาจแดงผ่านเข้าสู่รอบ ห้า จากการชนะวัตฟอร์ดในรอบ สาม หนึ่งต่อศูนย์ และชนะลิเวอร์พูลในรอบ สี่ สามต่อสอง ส่วนเวสต์แฮมนั้นผ่านรอบ สาม ด้วยการบุกชนะสต็อกพอร์ต หนึ่งต่อศูนย์ และรอบ สี่ ชนะดอนคาสเตอร์โรเวอร์มา สี่ต่อศูนย์ เกมในบ้าน เก้า นัดหลังของยูไนเต็ดแพ้ไป สอง เกมต่อซิตี้ในคาราบาวคัพและเชฟยูในพรีเมียร์ลีก รวมทั้งสะดุดเสมอเอเวอร์ตัน สามต่อสาม เกมรุกอาจจะดูดีขึ้นในระยะหลังแต่เกมรับยังเป็นปัญหาที่โซชายังแก้ไม่ตก ทั้งการรับมือกับลูกตั้งเตะและโอเพ่นเพลย์ เวสต์แฮมออกมาเยือนคู่แข่งหกนัดหลังในทุกรายการไม่แพ้ทีมใด ชนะไป สี่ และเสมอ สอง และพวกเขาไม่เสียประตูถึง สี่ เกม มีเพียงเกมชนะพาเลสและชนะวิลล่าที่เสียประตู ถือเป็นฟอร์มที่น่ากลัวของลูกทีมเดวิดมอยส์ แมนยูไนเต็ดมีบรูโน่ แฟร์นันเดสนำเป็นดาวซัลโวของทีมทุกรายการ ยิงไป สิบแปด ประตูกับทำ สิบเอ็ด แอสซิสต์ ตามมาคือมาคัส แรดฟอร์ดทำไป สิบหก ประตูกับ แปด แอสซิสต์ ขณะที่เวสต์แฮมคือโทมัสซูเชกซัดไป แปด ประตู รองลงมาคือจอร์ดโบเว่น ห้า ประตู สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ยูไนเต็ดต้องรอประเมินการบาดเจ็บของเอริกบายี่และปอล ป็อกบา ขณะที่ฟิลโจนส์กำลังฟื้นฟูร่างกาย เวสต์แฮมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคืออาเธอร์มาซัวกู กับดาเรนแลนดอฟผู้รักษาประตูสำรอง เจสซี่เลนการ์ดไม่สามารถลงเจอต้นสังกัดที่แท้จริงได้ สำหรับโทมัสซูเชกที่โดนใบแดงในเกมเสมอฟูลแลมนั้น เวสต์แฮมได้ยื่นอุทธรณ์ต่อ เอฟ เอ แล้วกำลังรอผลการตัดสิน สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูดีแฮนเดอร์สันกองหลังสี่คนอารอนวิสซากาวิกตอร์ลินเลิฟแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอว์มิดฟิลด์ตัวกลางเฟรดจับคู่กับสกอตต์แมคโทมิเนสามตัวด้านบนมีเมสันกรีนวูดบรูโน่แฟร์นันเดสและมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าตัวเป้าต้องดูว่าจะใช้ใครระหว่างเอดิสันคาวานี่ที่เล่นมาเต็มเกมกับอองโตนี่แม็กเซล เวสต์แฮมของเดวิดมอยส์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูลูคัสฟาเบียนสกี้กำลังสี่คนรานเฟเดริก เครกดอสัน อิซาดิออฟและอารอนเครสเวล มิดฟิลด์ตัวกลางมาร์คโนเบิลจับคู่กับดิแคนไรส์สามตัวด้านบนมีจลอดโบเว่นมานูเอล ลานซินี่และพาโบฟอนาวหน้าเป้าขยับอังเดรยามอเรนโกไปยืน รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้นผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่พอลเทียนี่ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ คือเครกพอลสัน ต่อกันที่ข่าวประจำวันครับเนวิลสับและเดคากลัวลูกบอล แกรี่เนวิลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของแนวรับปีศาจแดงในเกมที่โดนเอเวอร์ตันตีเสมอช่วงท้ายเกมทำให้พลาดทำแต้มไล่จี้แมนซิตี้ไปอย่างน่าเสียดายในเกมนี้ผู้รักษาประตูอย่างเดวิดเดคามีส่วนกับการทำเสียประตูจังหวะประตูตีไข่แตกในเอเวอร์ตันฉกฉวยโอกาสที่เดวิดเดคาปัดบอลไม่ดีเข้าทางอับดุลลายดูคูเร่ตามซ้ำเข้าไปขณะที่ประตูตีเสมอแกรี่มองว่าในด่านชาวสเปนควรรีบพุ่งออกมาบล็อกบอลก่อนที่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินจะพุ่งเข้าไปชาร์จ แกรี่กล่าวว่าในจังหวะสุดท้ายของเกมดาบิดไม่ยอมออกมาป้องกันประตูแรกเขาต้องรับผิดชอบไปเต็มๆประตูตีเสมอก็เช่นกันในฟุตบอลปัจจุบันนั้นผู้รักษาประตูควรออกมาตัดบอลก่อนถึงกองหน้าคู่แข่งเขาควรออกมาจากเส้นด้วยความเร็วในจังหวะดังกล่าวนี่ไม่ใช่คืนที่ดีสำหรับผู้รักษาประตูของเราเลยรวมถึงกองหลังด้วยเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าปีศาจแดงต้องการกองหลังที่แข็งแกร่งกว่านี้ สถิติจากต่างประเทศระบุว่าเดคามีจังหวะเซฟเพียง หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในพรีเมียร์ลีกมีผู้รักษาประตูที่เซฟน้อยกว่าเขาเพียงคนเดียวคือรุย ปาติซิโอของวูฟเซฟไป ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้รักษาประตูที่ลงเล่นมากกว่า สิบห้า นัดในลีกซีซั่นนี้เอาหน่อยพี่เดฮึดกลับมาให้ได้โชว์ความเหนียวหนึบอีกครั้ง บทสัมภาษณ์โอเลกุนาโซชาหลังเกมเสมอเอเวอร์ตันนายใหญ่ปีศาจแดงให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ยูไนเต็ดเสมอกับเอเวอร์ตันแบบแบบน่าเจ็บใจพร้อมอารมณ์เซ็งๆของตัวเขาเองและก็แฟนบอลที่ติดตามชมเกมอยู่เซ็งสุดๆปิดเกมไม่ได้เองเกมนี้เราควรเป็นผู้ชนะแต่คำว่าฟุตบอลคือคุณต้องคว้าโอกาสไว้ให้ได้และไม่สามารถเสียประตูจากทุกจังหวะที่โดนคู่แข่งยิงเราทำได้สองประตูด้วยจังหวะการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเราเล่นดีมากๆในครึ่งแรกแล้วเข้าไปห้องแต่งตัวด้วยสกอร์ที่นำสองต่อศูนย์และเราคุยกันว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกหลังจากโดนตีเสมอเราเล่นได้ดีอีกครั้งจากนั้นในจังหวะสุดท้ายของเกมเราก็โดนคู่แข่งลงโทษและเสียแต้มไปอย่างน่าเจ็บปวดอัปเดตการบาดเจ็บของปอล ป็อกบา ปอลบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาเราต้องรอเช็คอาการของเขาอีกครั้งหวังว่าเขาจะกลับมาได้โดยเร็วที่สุดตอนนี้เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆลูกทีมเสียประตูง่ายเกินไป เราควรเลิกเสียประตูง่ายๆได้แล้ว พวกเขามีโอกาสตลอดทั้งเกม สาม ครั้งที่ตรงกรอบและได้ประตูทั้งหมดมันน่าผิดหวัง ผมจะไม่โทษใครคนใดคนหนึ่งสำหรับประตูที่เสียไปแต่เรารู้ดีว่าเราเคยทำได้ดีกว่านี้ ไม่ควรพูดถึงการคว้าแชมป์ทีมชุดนี้มาไกลมากในซีซั่นปัจจุบัน แต่ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์มันเป็นเรื่องที่สื่อนำไปเชื่อมโยงเอง จริงๆแล้วเราไม่ควรถูกยกให้เป็นส่วนหนึ่งของการลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำเรามองไปที่การทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมารอดูกันว่าเมื่อปิดฤดูกาลเราจะอยู่ที่ตรงไหน น้องตวนโดนลุมเหยียดผิว อักเซลตูเซเบ้กองหลังของแมนยูเต็ดโดนแฟนบอลโจมตีอีกครั้ง หลังจากที่ทีมเสมอกับเอเวอร์ตัน สามต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ยูไนเต็ดนำเอเวอร์ตัน สามต่อสอง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และโซชาเลือกส่งตัวเซเบ้ลงมาแทนที่เมสันกรีนวูดแต่ลงมาไม่ทันไรก็ไปทำฟาวล์โจชัวคิงกราบซ้ายทำให้เอเวอร์ตันได้บอมยาวเข้ามาในเขตโทษ จนเสียหายถึงขั้นเสียประตูตีเสมอ สามต่อสาม จากผลการแข่งขันเกมที่น่าเจ็บปวด แฟนบอลแห่กันไปโจมตีอินสตาแกรมของตัวเซเบ้อย่างหนัก ซึ่งคอมเมนต์ก็ออกไปในเชิงเหยียดผิว ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรง ซึ่งสโมสรและสมาคมฟุตบอลอังกฤษกำลังต่อต้านเรื่องนี้อย่างหนัก แฟนๆอารมณ์ค้างจี้โอเล่แก้ปัญหาเกมรับโดยด่วน เรื่องเกมรุกนั้นทุกคนรู้สึกดีอยู่แล้วที่ยูไนเต็ดพัฒนาขึ้นมา แต่เกมรับก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับการคว้าชัยชนะในเกมที่ยาก เกมที่ปีศาจแดงทำคะแนนหล่นหายไป พร้อมกับความเจ็บปวดของแฟนๆยกตัวอย่างเช่นเกมแพ้พาเลซและสเปอร์ เสมอเลสเตอร์ แพ้เชฟยู รวมถึงเสมอเอเวอร์ตัน นักวิเคราะห์มองว่าบางครั้งก็เกิดจากการประกบตัวที่ผิดพลาดในการป้องกัน การสื่อสารระหว่างกองหลังลายการยืน และผู้รักษาประตู ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการวางแผนของโอเล่ ความเห็นบางส่วนชี้เป้าไปที่การนำประตูเดียวและพยายามจะปิดเกม กับเวลาที่เหลือต่อเกม สิบถึงสิบห้า นาทีหรือมากกว่านั้น ซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อการโดนตีเสมอ และมันก็เกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงหลัง แม้อาจจะไม่ถึงขั้นแพ้เลย แต่การได้หนึ่งคะแนน ก็ถือเป็นการทำแต้มหล่นที่น่าเจ็บใจ อย่างเกมล่าสุดนั้นกูรูหลายคนมองไปทิศทางเดียวกันว่า มีหลายทางเลือกในการเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม ทั้งการส่งกองกลางอย่างเนมันยามาติชมาคุมจังหวะเพื่อเพิ่มประสบการณ์ หรือส่งดอนนี่ฟานเบกมาไล่บอล แต่การเลือกส่งตัวเซเบ้ลงมานั้นทำให้ต้องปรับเป็นหลังสามคน การสื่อสารในแผนเกมรับอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ในช่วงบีบหัวใจ พวกเราก็ได้แต่หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนอีกครั้งสำหรับนักเตะและผู้จัดการทีม ในการสู้ศึกทุกรายการต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย